ลายสักยันต์มหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพันจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการสักยันต์การสักยันต์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานและยังมีการสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับผมโดยคนไทยเราถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คอยช่วยเหลือคุ้มภัยป้องกันเราจากพยานอันตรายและยังช่วยเสริมในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภอีกด้วยนะครับผมและปัจจุบันนะครับก็ยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศนะครับผมเพราะเหมือนเป็นขวัญกำลังใจมีความเชื่อมั่นความศรัทธาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอีกอย่างหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมเลยจะมาเสนอลายสักยันต์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันที่เชื่อกันว่าหากมีลายสักต่อไปนี้แล้วจะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีและช่วยให้เราเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆอีกด้วยนะครับจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ ยันชูชกเป็นลายสักยันต์ที่ช่วยเสริมดวงในเรื่องของการค้าขายให้กิจการที่ทำเจริญรุ่งเรืองเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปส่งผลให้เงินทองไหลมาเทมามีเหลือใช้เหลือเก็บนั่นเอง ยันตะข่ายเพชรเปรียบเสมือนตะข่ายที่เป็นเครื่องมือช่วยดักเงินดักทองให้มากองอยู่ในกระเป๋าอีกทั้งยังช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมการเงินได้อย่างดีเยี่ยมส่วนใหญ่นิยมสักคู่กับยันเกราะเพชร ยันเกราะเพชรเปรียบเสมือนเกราะป้องกันภัยจากศัตรูและภัยอันตรายต่างๆช่วยเสริมสร้างบารมีรวมไปถึงการป้องกันคุณไสยไม่ให้เข้าใกล้เราอีกด้วย ยันเก้ายอดเรามักจะเห็นกันว่าคนส่วนใหญ่จะนิยมสักลายนี้นะครับเพราะเขาถือว่าเป็นยันครูมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากส่งเสริมดวงชีวิตให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆไม่ให้มีศัตรูอันใดมาทำร้ายได้ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังจะช่วยป้องกันภัยจากศาสตราวุธทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคมดาบคมกระสุนนั่นเอง ยันแปดทิศเป็นลายสักยันต์ที่ช่วยคุ้มครองภัยในทุกด้านและทุกทิศทางส่งเสริมให้อยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ยันราหูอมจันทร์เป็นลายสักยันต์ที่ช่วยหนุนชะตาให้ร้ายกลายเป็นดีอีกทั้งยังกีดกันสิ่งเลวร้ายที่จะเข้ามาใกล้ชีวิตให้ออกไปอีกด้วยนะครับ ยันเสือเหลียวหลัง เสือเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนความมีอำนาจบารมีซึ่งถ้าหากเป็นเสือเหลียวหลังด้วยแล้วเราก็จะช่วยเสริมในส่วนของความเมตตามหานิยมผู้คนรักใคร่พร้อมให้การช่วยเหลือเจือจุนที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องงานนั่นเองนะครับ ยันพระพิฆเนศทุกคนเนี่ยนะครับรู้กันอยู่แล้วว่าพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จ ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการให้มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ก้าวหน้า เป็นที่รัก ยันพระพิฆเนศถือว่าตอบโจทย์ที่สุดให้หมั่นกราบไหว้บูชาพระพิฆเนศก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ยันหนุมานตัวเก้าถือว่าเป็นที่นิยมที่สุดในการสักลายหนุมาน เนื่องจากยันหนุมานตัวเก้าเนี่ยนะครับ มีอำนาจในการช่วยเสริมดวง ด้านการงานให้เจริญก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ยันพุทธซ้อน ใครที่ต้องการให้ชีวิตเป็นที่นิยมชมชอบ มีโชคด้านเมตตามหานิยม การงานมีผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู ยันพุทธซ้อนเนี่ยนะครับ ถือว่าดีที่สุดและเป็นที่นิยมที่สุดเลย ยันจิ้งจกมหาเสน่ห์ เน้นเสริมดวงในเรื่องของความเมตตา มีเสน่ห์ คนรักใคร่เอ็นดู ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง ยันโสรสมงคล เป็นยันชั้นสูง ถ้าเทียบกับบรรดาจำนวนยันทั้งหมด ช่วยป้องกันอันตรายทั้งปวงรอบตัว รวมไปถึงคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ส่วนใหญ่นิยมสักกันไว้กลางหลัง ยันห้าแถว ถือว่าเป็นยันยอดนิยม ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้อง หรือแม้แต่ดาราฮอลลีวูด อย่างแองเจลิน่าโจลีก็ยังเทใจให้กับลายสักยันห้าแถว เนื่องจากเป็นลายสักที่ช่วยครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นอำนาจบารมี เมตตามหานิยม ร่ำรวยเงินทองโชคลาภต่างๆ และช่วยหนุนดวง ทำให้กลายเป็นที่นิยมระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ ยันเทพพยาธร เป็นที่สุดของยันมหาเสน่ห์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ขนาดสาริกาลิ้นทองหรือณหน้าทองที่ว่าแน่ ก็ยังต้องแพ้ให้กับยันเทพพยาธร หมายปองใครไว้ก็จะสมหวังดังใจนะครับ ยันพลักษ์หน้าทอง ถือว่าเป็นยันน้องใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในขณะนี้ มีพุทธคุณในด้านมหาเสน่ห์มหาเมตตา เป็นที่รักใคร่ของบุคคลทั่วไป ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่เมตตาเราไปหมด ไม่มีใครอยากเป็นศัตรูกับเรา ไม่มีใครอิจฉาริษยาเรา มีแต่คนรักคนเมตตา มีแต่คนอยากช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับลายสักยันต์ยอดนิยมที่ผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง ชอบลายไหนแบบไหนก็เลือกสักเอากันได้เลยนะครับ เรื่องของการสักยันต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องเก่งแล้วเฮงด้วย สำหรับวันนี้โมมูเตลู ช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สักเล็กน้อยก็ยังดีนะครับผม แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย